สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาครับสำหรับเกม Arise Crossover นะครับ ตอนนี้นะครับเกมก็ทำการอัปเดตแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะ เกมอัปเดตถี่มากๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยบิวปกรณ์ช็อปถ้าคุณอยากเทพในเกม Arise Crossover มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบลุ rank G และทำ เอส เอส ทั้งทีม มีครบจบในที่เดียว UgPhone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRGzrg เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี ก็ดูที่ update log ได้ที่ขวาบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เนี่ยครับจะเป็น Relic Level นะครับผม แล้วก็จะอัปเดตคร่าวๆเหมือนเดิมครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่คืออัปเดตคร่าวๆเนาะก็เหมือนเดิมครับ อัปเดตเต็มๆเนี่ยจะอยู่ในดิสของทางเกมนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมเนี่ยจะไปอ่านนะว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมขอทำการเอาดาบไป evo เป็น rank C ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีเนี่ยครับมี D หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็มี E เก้าเล่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไป evo เป็น rank C แล้วก็เดี๋ยวจะอัพให้มันซะหน่อยนะครับ ก่อนจะไปเล่นเนาะใครที่อยากดูอัปเดตแล้วก็กอตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับอ่ะมา ดูซิว่า damage เนี่ยมันจะตีเท่าไหร่นะครับ อัปเกรดเลยปึ๊บปึ๊บใช้เพชรเท่าไหร่อ่ะห้า คิว เอ เลยเหรอ โอ้โห ใช้โค้ดเยอะเลยครับ ใช้เยอะมาก อ่ะ เดินออกมาก่อน เอาดาบนี้ออกมา โอเค แล้วก็เอาสามมันนับมันรวมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ จะได้เป็น rank C ครับร้อยแปดสิบหก คิว เอ แบบเพียวๆ อันนี้คือแบบยังไม่มี buff นะโคตรแรงแรงมากนะครับ อ่ะ ลองอัพดู ลองอัพดู เอากดผิด enchant ดู ใช้ผงเท่าไหร่ น่าจะใช้ผงเยอะนะ อยู่ไหนวะ นี่ไงหกสิบนะครับ ได้อยู่ไป sharpness หนึ่ง loot สอง เอาหมดแล้ว เอาผมหมดแล้วเหรอ หมดเร็วจังอะอ๋อ มีอยู่ด้วยว่ะ มีผง regen อยู่เจ็ดร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเรียนอ่ะโอเคครับ ผมแลกไปแล้ว ขอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปเอาเดตให้ทุกคนได้รับชมกัน เอามา อ่า rank C ขอ ปึ๊บ ปึ๊บ sharpness สามก็ก็ตีแรงอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้วะมันต้องไปต่อ ปึ๊บ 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 มันมันได้แต่ loot หกวะ เอ้ย อะไรวะ อุ้ย sharpness เจ็ดตีหนึ่งจุดสามเจ็ด คิว ไอ โห อย่างนี้ เอาไปก่อนเลย อย่างนี้เอาเลยครับ ตีแรงมากๆ ตีเป็น คิว ไอ เลยอะโอ้แสดงว่าผมตีตรงนี้แป๊บเดียวคือหายอะโอ้ยตีแบบรัวจัด ผมใส่หรือยังว่าดาบอะเรายังไม่ได้ใส่ <laughs> ยังไม่ได้ใส่ครับ ใส่ก่อน โอเคผมขอขัดนิดนึงนะครับ game pass ใหม่นะครับนี่ครับจะมีเป็น Big Storage ใช่ไหมครับ กับ Extra Storage เนาะสำหรับคนที่มี Content Creator นะครับ หรือว่ายศ ซี ซี แบบผมนะครับนี่ เนี่ยครับถ้ามี ซี ที อย่างนี้นะครับ สามารถใส่โค้ดซ้ำได้เลยนะครับ มาที่ shop นะครับ เลื่อนลงมานะครับ พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ P A S S E S นะครับ ใส่โค้ดเดิมพิมพ์ซ้ำนะครับ มันจะเสร็จแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่ shop ครับ นี่ครับผมเราก็จะได้ติ๊กถูกแบบนี้นะครับ ก็คือจะได้ game pass มาแล้วนะครับ อย่าลืมทำกันด้วยนะ มาเริ่มกันที่ update log อันแรกนะครับผม ตรงนี้นะครับผมจะเป็นการแก้บั๊กนะ ปกติเนี่ยไอการแก้บั๊กเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างล่างสุดใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาเอามาข้างบนสุดเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนก็คงคิดเป็นผมว่าเออมันก็ไม่ได้จำเป็นมากนะมันเป็นแค่การแก้บั๊กต่างๆนะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยนะครับ อ่ะภาพขึ้นมา นี่ครับ new feature และ system นะครับอัปเดตนะครับ ตอนนี้นะครับการ donate guild เนี่ยสามารถเขียนเป็น conversion ได้แล้ว คือเราสามารถเขียนว่า หนึ่ง บี หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง คิว เอ หนึ่ง คิว ไอ ได้เลยนะครับ ปกติเนี่ยเราจะต้องพิมพ์ ศูนย์ สิบเจ็ด ตัวใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยสามารถพิมพ์เลข หนึ่ง และก็ คิว ไอ ได้เลย ดีมากอันนี้คือโคตรดีนะครับผม ต่อไปนะครับ dungeon นะครับจะโชว์ Giant รถนะครับใน map ก็คือมันจะเป็นแสงอะ dungeon มันจะเป็นแสงสูงๆสีฟ้าๆเลยครับผมไปเล่นมาแล้วเมื่อกี้แต่ว่าผมถ่ายไว้ไม่ทันนะ ถ้าเกิดผมหาได้ผมจะแปะรูปไปให้นะครับ ต่อไปนะครับ gem cash นะครับผมจะปรับนะครับตาม rank ของเรา ก็คือถ้าเราตีตัวนี้เนี่ยก็จะได้เพชรได้ของได้เงินตาม rank ของเรานะครับ ต่อให้เราแบบเรา rank E แต่ว่าเราไปตีตัวโหดนะครับ ก็จะได้เพชรและ gem เนาะเอ้ยเพชรและ gem อันเดียวกัน ได้เพชรและ cash เนี่ยน้อยลง Castle นะครับ หรือหอคอยเนี่ยจะบอกแล้วนะครับ ว่าเราเนี่ย defeat นะครับ หรือจัดการศัตรูไปทั้งหมดกี่ตัวนะครับ แล้วก็อันต่อไปเนี่ยมีคนร้องขอเยอะมากๆครับ ตอนนี้เขาก็จัดให้แล้วนะครับผม powder นะเพิ่มจาก พันสองร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้คือโคตรดีเลยนะครับ อ่ะทุกคนครับที่ผมบอกนะครับ Giant รถนะครับนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะมีสีฟ้าๆขึ้นมาครับใน dungeon นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ ว่ามันใช่จริง ๆ หรือเปล่านะ นี่นะครับ มันจะขึ้นโชว์เลยแบบนี้นะครับ ว่าอยู่ตรงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งหาอีกต่อไปนะครับ โคตรดีนะครับ ดีมากๆเลยนะตรงนี้ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ dust นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับลองกดดูครับเห็นไหมตันหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ Visual นะครับ หรือ ยู ไอ Improvement นะครับ ปรับ ยู ไอ และ Visual ใหม่นะครับ ผมว่าจะเป็น Leader Board ก็ปรับใหม่นะครับ Damage Pop Up นะครับ ผมที่เราตีแล้วมันจะโชว์ Damage ก็ปรับใหม่นะครับ Dungeon Reset Icon ปรับใหม่นะครับ ผมปรับนะครับ หรือว่าเพิ่มการปรับให้มันเป็น small หรือเล็กลงนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เอ่อโทรศัพท์จอเล็กนะครับ ผมวันนี้ดีมากๆเลยนะครับ ปรับปุ่ม Destroy นะครับ แล้วก็เอาปุ่ม Dash เนี่ยออกจากบาร์นะครับ แล้วเพิ่มปุ่ม Destroy ไป อันนี้ก็โคตรดีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งใน setting แล้วนะครับ สามารถกดที่ข้างล่างได้เลยนะครับ Game Pass นะครับผม Storage Expansion นะครับ Game Pass นะครับผมก็มี สอง อันนะครับ มี Extra Storage นะครับผมเพิ่มไอเทมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปเป็น Big Storage นะครับผมก็คือจะเพิ่มไอเทมนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าคุณมี สอง อันนะครับ มันก็จะ double นะครับ มาดูในเกมกันมาที่ shop นะครับผมเนี่ยครับจะมีตรงนี้นะครับ Extra Storage นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจะใส่ของเนี่ยได้เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้ามี สอง อันเนี่ยก็รวมกันกลายเป็นร้อยหนึ่งนะครับโอ้โหจุของได้แบบเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น Relic นะครับผม Relic นะครับผมจะ drop จากไหนบ้างนะครับผมจะ drop จาก dungeon นะครับ Castle นะครับหรือเดรุนะครับก็คือเบรุนั่นเองก็คือเกาะเบรุนะครับมีโอกาส drop นะครับก็จะ drop มาเป็น Shadow Damage นะครับที่เพิ่ม damage เงา Shadow Level นะครับทำให้ตัวละครเงาเนี่ยเวลขึ้นเร็วขึ้นนะครับผม drop chance นะครับผมเพิ่มโอกาสการ drop นะครับอ่าพวกผงพวกไอเทมอะไรพวกนี้จะ drop ได้เยอะขึ้นนะโอกาสมากขึ้นนะครับ Ally Luck นะครับมีโอกาสที่เราเนี่ย จะเอา Ally ติดง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเรามี buff Ally Luck นะครับผมก็เออดีเลยนะเวลาเราไปแบบไปอะไรตัว rank G จะได้ติดง่ายขึ้นนะครับเอาสุดท้ายนะครับ Weapon Damage นะครับผมเพิ่ม damage อาวุธนะครับตามชื่อเลยนะครับผมข้างล่างนะผมก็จะมีอ่า Random Rank มาให้นะครับจะมี Rank E ถึง Rank เอส เอส นะครับผม Rank เอส เอส เนี่ย buff จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Effect นะครับสมมติว่าดาบคุณตี หนึ่ง คิว ไอ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น สองจุดสอง คิว ไอ ประมาณนี้นะครับซึ่งมันมันแรงขึ้นมากๆนะครับผมเนี่ยครับ the better the rank นะครับ the better the effect ยิ่งเราได้ของ rank สูงนะครับก็เอฟเฟกจะดีขึ้นนะครับมันก็จะบวกเยอะมากๆนะครับ ต่อไปนะผม Infernal Castle นะครับหรือหอคอยนะครับกับ dungeon นะครับปรับใหม่นะครับตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกไป Castle เนี่ยสามารถ drop buff มาได้แล้วนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้ buff อะไร นะครับตอนนี้นะครับการลงหอคอยเนี่ยต้องใช้ ticket ในการเข้าเล่นแล้วนะผมเหมือนกับ dungeon เวลา dungeon มันจะรีเนี่ยมันต้องเสียเพชรใช่ไหมครับแล้วก็เสียตั๋วนะครับแต่เหมือนอันนี้จะต้อง เสียตั๋วเสียเพชรและเสีย Robux ได้นะครับมีสามอย่างก็เหมือนกับ dungeon เลยนะครับหอคอยแบบใหม่ นะครับ dungeon นะครับปรับเวลาลงนะผมจะหายไปหลังจาก สิบสี่ นาทีนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะหายไปหลังจาก สิบห้า นาทีก็คือ nerf จาก สิบห้า นาทีเหลือเพียง สิบสี่ นาที หายไป หนึ่ง นาทีก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ แต่เขา buff การเกิด spawn ครับจากตอนแรกเนี่ยทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับกลายเป็น สิบห้า นาที หนึ่ง ครั้ง เท่ากับว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะมี สี่ ครั้งนะครับก็จะมีเป็น ศูนย์ ศูนย์ อ่าจุดหนึ่งห้าจุดสามศูนย์จุดสี่ห้านะครับก็คือวนรอบนะครับผมก็อันนี้ถือว่าดีนะเกิดเร็วขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น New System นะครับ Level หรือ Skill Point นะครับผมเราสามารถเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้จากการเคลียร์ dungeon นะครับผมก็คือถ้าเราเคลียร์ dungeon ปุ๊บ level เราก็จะเพิ่มนะครับผมแต่ละ level นะครับจะเพิ่ม damage เงาเนี่ยทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเวลสองก็เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์นะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมสุดที่เวลหนึ่งร้อย นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอาภาพลงก่อนนะครับเนี่ยทุกคนมาที่ stat ทางซ้ายนะเห็นไหมตรงนี้เลยนะครับกดปุ๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีคำว่า level นะครับกดได้เลย นี่ครับเราสามารถเอา stat เนี่ยมาอัพตรงนี้ได้นะครับ นี่สามารถกดอัพได้เลยนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตรงนี้นะ เราสามารถ reset point ได้ด้วยนะครับ ก็นี่ครับต้องใช้ Robux ในการ reset point นะครับ เหมือน Blox Fruits อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับผม New Content นะครับ มีเกาะใหม่หนึ่งเกาะนะครับ ดาบใหม่เจ็ดเล่มและเงาใหม่สี่ตัวนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอพูดเพิ่มเติมเลยนะครับ จะมีเป็น เอ เอฟ เค Reward แบบใหม่นะครับ เป็นอาวุธใหม่และสัตว์ขี่ใหม่นะครับ การ เอ เอฟ เค นะครับ จากเบลูจีเปลี่ยนเป็นแรงจีวีซิลนะครับ อันนี้ก็คือดีมากๆวีซิลเพราะว่ามันตีแรงมากๆนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวภาพลงก่อนนะครับ เกาะใหม่นะครับ จะเป็นเกาะนี้นะครับ เป็นเกาะ One Punch Man นั่นเองนะครับ แล้วก็ดาบใหม่ทั้งเจ็ดเล่มนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ไปแล้วนะครับหกเล่มนะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเนี่ยจะอยู่ใน dungeon นะครับ ถ้าผมหาภาพได้นะ ผมก็จะขึ้นให้ดูนะว่าดาบของ dungeon เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันฟาร์มง่ายไปหมดเลยนะ ก็ยิ่งอัปเดตมันก็จะยิ่งง่ายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ